เรื่องนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่จะสามารถ เอาไปสร้างหนังฮอลลีวูดได้เลย ถ้าหากว่าสามารถพลิกคดี จากประมาทเป็นฆาตกรรมได้ สิ่งที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศรอคอย ในการพิสูจน์ความจริง สิ่งที่น้องแตงโมถูกกระทำ ถูกกล่าวหาว่าไปนั่งปัสสาวะท้ายเรือ จะสามารถนั่งได้จริงหรือไม่ สิบหก มกราคม สองพันสิบแปด เป็นวันที่คนไทยทั้งประเทศคนไทยทั่วโลก จะได้เห็นความจริง หนึ่งเดียว โคนันเมืองไทย ตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมา เรื่องน้องแตงโม เป็นคดีที่ ชมรมวิทยากรรมเนี่ยทุ่มทุนลงไปลง ลงเงินลงแรงไปนะครับ ด้วยเงิน นับถึงวันนี้เนี่ยมากกว่าหนึ่งล้านบาท แลกกับการที่ เราไม่สามารถที่จะนำ พยานหลักฐาน ของเราไม่ว่าจะเป็นคุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ คุณหมอสุนรงค์ นะครับหรือ คนที่เกี่ยวข้องกับ การเสียชีวิตของ น้องแตงโม ที่เป็นพยาน ที่สามารถยืนยันความจริงได้ว่า น้องแตงโมไม่ได้เกิดจากความประมาท มันเกิดจากเหตุที่ มีผู้ทำให้น้องแตงโมถึงแก่ความตาย เรื่องนี้จะเป็นคดีประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่จะสามารถ เอาไปสร้างหนังฮอลลีวูดได้เลย ถ้าหากว่าสามารถพลิกคดี จากประมาทเป็นฆาตกรรมได้ ก็อยากเรียนพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า วันนี้เราจะมีสี่เรื่องใหญ่ๆ ที่มาเล่าสู่กันฟังให้กับพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ แล้วก็รัฐบาลนายกอุ๊งอิ๊ง แล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสาร เป็นเพียง คนตัวเล็กๆคนหนึ่ง ที่รักชาติบ้านเมือง ที่อยากจะบอกเล่า ความจริงให้พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ได้ล่วงรู้ เรื่องล่วงหน้าแล้วก็เหตุการณ์สำคัญในประเทศไทย เรื่องแรกนะครับ เป็นเรื่องที่ คดีน้องเอลิส ที่มีเพื่อนไปแจ้งความที่สน.ลาดพร้าวนะครับว่า น้องเอลิสนี่ได้หายตัวไปหกวัน แล้วก็มีข้อความแชท ส่งมา บอกว่าห้ามนำเรื่องนี้ไปเปิดเผยต่อบุคคลภายนอก หากไม่เช่นนั้น ก็ จะ ล่วงละเมิดทางเพศน้องเอลิส หลังจากที่เราได้ทราบเรื่อง ราวของน้องเอลิสนะครับ ผมก็ได้ประสานไปยังผู้กำกับ สน.ลาดพร้าว ก็เป็นเพื่อนกัน ก็ถามว่า ทำไม ตำรวจถึงไม่ ตรวจสอบเรื่องข้อมูลการใช้โทรศัพท์ของน้องเอลิสให้กับเพื่อนของน้องเอลิสเพื่อจะได้ รู้ว่า เอลิสเนี่ยอยู่ตำแหน่งสุดท้ายที่ใด ก็ พนักงานสอบสวนเหมือนเดิม นะครับ ก็สามารถ เพียงแค่ติดต่อญาติพี่น้องให้แล้วก็ ลงประจำวันไว้เป็นหลักฐาน อันนี้ก็ไม่ว่ากันเพราะว่าตัวเพื่อนของน้องเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้เสียหาย แล้วก็ไม่ได้เป็นญาติโกดิกากับน้องเอลิส ต่อมาหลังจากที่ผมรับเรื่องแล้วเนี่ย ก็ได้ประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด ไปสารประสานไปยัง ผู้กำกับสภ.เมืองหัวหิน ผู้กำกับ นะครับ หลายพื้นที่ เพื่อช่วยติดตาม แล้วก็ประสานไปยังผู้บังคับการ รักษาราชการจังหวัด ประจวบคีรีขันธ์ ในเวลา ตีหนึ่งห้าสิบนาที ผมรับโทรศัพท์จาก น้องตาลที่เป็นเพื่อนของอลิสนะครับว่า ได้พบอลิสแล้วแต่จริงอ่ะผมทราบตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนแล้วว่าที่น้องอลิสบอกว่าบอกเพื่อนว่า ได้ถูกคนร้ายสองคน จับตัวไปบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราก็ทราบแล้วว่า จริงๆแล้ว น้องอลิสเนี่ยอยู่ที่จังหวัดราชบุรี อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เมื่อไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีเนี่ย โทรศัพท์ครับได้ขึ้นวันที่หก วันที่หกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้าทุ่ม โทรศัพท์ขึ้นอยู่ที่เมือง ราชบุรี ผมก็สงสัยแล้วว่า จะไปอยู่ที่บางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้อย่างไร จน <coughs> กระทั่งตีห้าตีหนึ่งห้าสิบ เพื่อนน้องอลิสก็มาแจ้งว่าพบอลิสแล้วอยู่ที่โรงแรม นะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี ผมก็ประสานไปยัง โรงพักสภ.เมืองเพชรบุรี ให้ส่งเจ้าหน้าที่สองศูนย์ ไปดู ว่าน้องอลิสอยู่ที่โรงแรมจริงหรือไม่ ครับ ก็พบว่าเป็นเรื่องจริงก็ได้คุยกับทางเจ้าของโรงแรมครับซึ่งอลิสเคยไปพักอยู่ที่โรงแรมนี้นะครับแล้วก็ มีความรู้จักกับเจ้าของโรงแรม เบื้องต้นก็ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น เขาก็ไม่ยอมพูดนะครับ กระทั่งผมรอให้เช้าเนาะประมาณสัก หกโมงครึ่งก็ตื่นมาก็ ประสานไปยังผู้บัญชาการภาคเจ็ดแล้วก็ประสานไปยังผู้การ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แล้วก็ผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรี ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่า ทางเพื่อนอลิสเนี่ยได้ไปแจ้งต้นอ้อด้วยต้องบอกงี้เราไม่ทราบเพราะว่า เราทำให้เพื่อนของอลิสเนี่ยนะครับชุดหนึ่ง ผมก็ทำตั้งแต่ รับแจ้งเหตุตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะครับจนถึงสว่าง ถึงหกโมงเช้า นะ ก็ บอกผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีว่า ให้เอาตัวอลิสเนี่ยไปตรวจร่างกาย แล้วก็ผู้การจังหวัดเพชรบุรีก็สั่งการ นะครับซึ่งตำแหน่งก็คือรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดไปรักษาราชการที่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ก็มีการนำตัวอลิสไปโรงพยาบาลในจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้รับแจ้งจากเพื่อนว่าอลิสได้มีการถ่ายภาพ ว่าตัวเองเนี่ยมีเลือดออกทางช่องคลอดจำนวนมาก นะครับ ซึ่งเราก็ ด้วยความที่ เป็นห่วงก็เลยถามว่า ไหวไหมที่จะให้ปากคำซึ่ง ตอนนั้นเรายังไม่รู้ว่ามีการลวงโลกนี่ยังไม่รู้ว่ามีการลวงโลก เพราะเราไม่เคยเจอคนที่ ที่มาเรียกมาที่มาร้องให้ช่วยเหลือเนี่ย แล้วก็เป็นคนลวงโลก ต่อมาเนี่ย ในเวลา แปดนาฬิกา เราก็เริ่มสงสัยเพราะว่าเริ่มเอะแล้วว่า โทรศัพท์เนี่ยมีการขึ้นที่ ราชบุรีนะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแต่ต้น ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดท่านก็ให้ผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรี ประสานชุดสืบสวน บูรณาการกันในการตรวจกล้องวงจรปิด เราก็เริ่มไล่กล้องของ ตั้งแต่วันที่สาม ที่อ้างว่าเดินทางมาจากสน.ลาดพร้าว นะครับ มาที่หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พอเราไล่กล้องไปเนี่ยวันที่สามเราก็พบว่าอลิสเนี่ย มาอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี แล้ววันที่สี่ ก็ยังอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี วันที่ห้า ก็อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีกับผู้ชายคนนี้แหละ ซึ่งมีครอบครัวแล้ว นะ ต่อมาก็วันที่หก เราจึงพบว่าอลิสเดินทางจากอำเภอเมืองราชบุรีเนี่ย มา ที่จังหวัดเพชรบุรีโดยเดินทางออกมาจากเมืองราชบุรี ก็พบว่า ผู้ชายคนดังกล่าว ก็ชุดสืบสวนก็ได้พาผู้ชายคนที่อลิสอยู่ด้วยเนี่ยมาสอบปากคำ จึงทราบความจริงว่า แท้จริงแล้วเนี่ยนะครับอลิสเนี่ยนะครับ มามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายคนดังกล่าวตั้งแต่วันที่สาม จนถึงวันที่หก ไม่ได้มีการถูก คนร้ายสองคนจับตัวไปแต่อย่างใด แล้วก็ไม่ได้มีการล่วงละเมิดทางเพศ ตามที่อลิส ได้ให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน ต่อมานะครับ เราก็ได้ย้ำกับอลิส ว่า เรื่องจริงเป็นมาอย่างไง นะครับ จน ก็ยังไม่ยอมรับสารภาพว่า กูเรื่องขึ้นมา ผมก็ได้อธิบายให้ฟังว่า คุณกูเรื่องขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะผม ไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะต้นอ้อ ไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะ คุณเพื่อนคุณก็ลำบากเพราะเดินทางมาจากกรุงเทพหลายคน แล้วก็ที่สำคัญสุดคือทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ทำงานด้วยความเหนื่อยยากที่ว่าคุณได้รับอันตราย ทั้งผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดทั้งผู้บังคับการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งผู้กำกับสภ.เมืองเพชรบุรีผู้กำกับสภ.เมืองหัวหินผู้กำกับบางสะพานน้อยผู้กำกับสภ.เมืองราชบุรีชุดสืบสวนของหัวของหัวหินชุดสืบสวนของ เพชรบุรีชุดสืบสวนของราชบุรี นะครับ สุดท้าย เราก็จับได้ว่าเป็นการลวงโลกในการกุเรื่องขึ้นมา ผมก็ต้องเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศว่าการทำงานชมรมช่วยเหลือกรรมเนี่ย นี่เป็นเคสแรกนะ ที่มีการลวงโลกโดยการ หลอกได้กระทั่งเพื่อนตัวเอง ด้วยความปรารถนาดีของเราในการช่วยเหลือเหยื่อ ซึ่งเมื่อมีการส่งแชทที่มีการ อ้างว่าถูก ข่มขืนเนาะข่มขืนแล้วก็มีคนร้ายสองคนจี้ตัวไป จึงเป็นเหตุที่เราเนี่ย ต้องการช่วยเหลือเหยื่อ อาชญากรรมให้เร็วที่สุดเพราะว่า เราไม่ทราบว่าชะตากรรมของน้องเขาในขณะนั้นเนี่ย นะครับอยู่ในสภาพแบบไหนแล้วก็อยู่ในมือคนร้ายจริงหรือไม่ เราก็นำทุกทางจน ตลอดตั้งแต่สามทุ่มจนถึงสว่างครับ ผมและภรรยาก็ไม่ได้นอนนะเพราะว่า เนี่ยคอยรับโทรศัพท์คอยดู ข้อมูลจากตำรวจ สิ่งที่ทำเนี่ยนะครับผมยืนยันนะครับว่า ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับ มีคำสั่งให้ดำเนินคดีกับ ริชในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ต่อสังคมเพื่อไม่ให้ เป็นบุคคลที่ลวงโลกแล้ว ไม่ต้องรับผิดชอบต่อสังคม ชมรมนิติกรรมจึงมีมติดำเนินคดีกับอาริสในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานเจ้าพนักงานจดข้อความมาเป็นเท็จ นะครับ ต่ออาริสนะครับซึ่งเตรียมรับหมายเรียกมาเป็นผู้ต้องหาในคดีให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน นะ